อ่ะมาเข้าสู่บรรยากาศเชิญครับพี่อุ๊ด
สวัสดีครับ
ครับก็ต่อไปก็เป็นการแข่งขันทีมที่3นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นประเภทขอเสียบกอนะครับหรือประเภทกอนั่นแหละครับนะฮะ
แฟนๆตะกร้อลอดห่วงครับ พบกับช่องน้องหมูเพียว FC ตะกร้อลอดห่วงอีก
รายนามผู้เล่นของทีมวราพรนะครับ
เช่นเคยนะครับ
หมายเลข1คงเดชดีตามบางหมายเลข3วัฒนาสุขเกษมหมายเลข4นพดลคงแถวทองหมายเลข6รัฐพงษ์แสงสวัสดิ์หมายเลข7ทวัฒน์แสงสวัสดิ์และหมายเลข8ยุทธนาเกิดโพชาครับเอาครับให้วอร์ม2 นาทีนะจ๊ะสำหรับวราพร นี่มาไกลครับนี่ครับ ให้จับตาดูหมายเลข4ให้ดีนะครับนี่
และก็ขอ กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ
ทีมศิษย์วราภรณ์นะครับก็เป็น
ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลย
จอ
นักกีฬา
ว่า
ภาพยนตร์
เวทเพศขอเสียบ
ตอนนี้
ในคืนนี้
กอนะครับ
นักกีฬาที่เก่งที่สุดในประเทศไทยนะครับผมวัดดูแล้วนี่ไม่มีใครสู้หมายเลข4นะครับ
นะครับ
วันนี้ก็
นี่เป็นนักกีฬาประเภทกอแล้วก็เป็นนักกีฬาชินลง
นักกีฬาเบอร์ 4ครับนักกีฬากองทัพบกครับ
เป็นนักกีฬาขวัญใจหลานผมด้วยหลานนภัสเดี๋ยวอ้อมาหาหลานหน่อยนะอ้อเลย
จ่าอ้อครับนพดลคงแถวทองนะครับ มาเสียบให้ทีมศิษย์วราภรณ์นี้นะครับ
นะครับตอนนี้ผมถือว่าเก่งที่สุดในประเทศไทยครับหมายเลข4นะครับ
สวัสดีพี่
หมายเลข6 ก็
นพดลคงแถวทองนะครับ
ในโอ๊ตครับนักกีฬาจากสังกัดกองทัพบกด้วยนะครับ
ตอนนี้เก่งกว่าทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวดูลีลาของเขานะครับ
ส่วนหมายเลข1 นะครับคงเดชดีตามบางก็
แน่นอนทุกตัวเลยนะครับ วันนี้
เป็นนักกีฬาของราชนาวีนะครับเป็นนักกีฬาสำรอง
200 300เลยเตะได้แน่นอนนะครับ เอาครับวอร์มให้ดีนะจ๊ะวราพรนะครับ
นักกีฬาสำรองคือก็หมายความว่า เป็นนักกีฬาเสียบครับนักกีฬาไหนที่
โดยการนำของนี่คุณธวัชแสงสวัสดิ์หรือคุณเปียกนะครับเป็นผู้จัดการทีมนะครับ
เล่นท่าไม่ได้ คงเดชเล่นได้คงเดชก็จะไปเล่นนะครับ แต่ว่าคงเดชเขาเป็นนักกีฬาเสียบโค้งหลังกับโค้งหลังบ่วงมือนะครับ
หมายเลข 7 นะครับนี่มีลูกชาย หัวแก้วหัวหวานด้วยนะครับ
ถ้าให้เงินก็จะประมาณ13 คน
หมายเลข 8นะครับหมายเลข 8ครับพี่หน่อยวัดละมุดนะครับ
ในโอ๊ตนะครับนี่ลูกชายหมายเลข 7 หมายเลข6นะครับนี่เดี๋ยว
20,000
ก็อดีตนักกีฬาราชนาวี
ดูลีลาครับ โอ้มีหลังวงหลังวงนี่ทีมนี้
อีกท่านหนึ่งนะครับตอนนี้ก็อายุเกินแล้วก็ต้องปลดเกษียณออกมาแล้วครับ
ไม่ประมาณ 3-4 คนมั้งพวก4 คนมั้ง หลังวงทั้งวงอ่ะวันนี้นะครับ ยกเว้นในหน่อยยุทธนาเกิดโพชาหมายเลข8ไอ้หน่อยก็ได้ฮะหน่อยก็ได้เดี๋ยวมาดูครับหลัก 8 นี่น่า
หลวงพี่หน่อยครับยุทธนา
ขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับจอภาพยนตร์
จะได้นะครับ 8 น่าจะได้
วันนี้ก็
ที่มาสร้างสีสันวันนี้นะครับก็มีคุณเก๋อินเตอร์
มากัน6 ท่านนะครับ
เรือทองอินเตอร์ขวัญชัยภาพยนตร์และคุณหนุ่มท่าพระมาสร้างสีสันวันนี้นะครับ และก็ขอกราบขอบคุณทุกบริการที่ผ่านมานะครับขอให้บารมีหลวงพ่อเกศรจงปกปักรักษาและคุ้มครองทุกบริการนะครับที่มาสร้างสีสันสร้างรอยยิ้ม
ปล่อยบรรยากาศกันไปยาวๆเลยครับ แดดก็
สร้างความสนุกสนาน
ตกลงไปครึ่งครับ
ให้กับวัดพระอย่าเจ็บอย่าจนครับ
ลมยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ให้มีงานเข้าเยอะๆทุกๆจอครับ
ครับเอาละครับ
รอบที่10
ไล่
นักกีฬาเตรียมตัวก่อนครับ
740 กว่าครับ
เอาเลยครับ
เอาครับเดี๋ยวจะมืดครับนักกีฬาเตรียมตัวครับ
ทีม เพชรพร้อมมิตรทำไว้700กว่าแต้มครับ
เอาละครับขอให้โชคดีจ้า
เริ่มทำการ
วรา
รอบที่
แข่งขันครับ
พร
10หมายเลข13
ใครจะเปิดบ่วงครับทีมศิษย์วราภรณ์นักกีฬาประเภทขอเสียบกอครับ
หมายเลข 13ครับ
40 นาทีครับทีมที่3ประเภทก
ไหลครับไหลของนายโอ๊ต
ลูกลายหมายเลข6กดเข้ามาแล้วประเดิม
12 คะแนนครับ สังกัดนักกีฬาของกองทัพบก
ในโอ๊ต 12 คะแนนจัดไปนะครับทีมเอสิงห์ไล่
นั่งไหมลูก
ในโอ๊ตคู่ในโอ๊ต
เอาครับเอาครับหลวงพี่หน่อยครับหลวงพี่หน่อย
ลายหมายเลข 8 ในหน่อยในหน่อย
ยุทธนาหมายเลข 8อีก12คะแนนแล้วครับนาทีนี้2ลูกแล้ว คงเดชหน้าเท้ายกไป
ผ่านไปนิดเดียว 24 คะแนนแล้วครับ
ตีไหลดันขึ้นมา
น่าวราพรทีมนี้ชื่อทีมว
ตีไหลไปอีก ครับ
นี่ครับ
หมายเลข7นี่ก็หัวหน้าเปียกนะครับหัวหน้าเปียกหัวหน้าทีมครับ
ฝีไม้ลายเท้าไม่ต้องห่วง นะประเภทกอขอเสียบกอ
หัวหน้าทีมศิษย์วราพรครับ
นะ
ศิษย์วราพรเดินทางมาจากวัดละมุด
พี่ปุ๋ยบริการ
นิด
นะครับ
อยู่แล้ว
เดียว
นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
เดี๋ยวเขา ขอบคุณมากครับพี่ปุ๋ยเมื่อวานนี้ก็เลี้ยง
ศีรษะครับศีรษะหัวหน้าเปียกอีก10 คะแนนจากอยู่ในเวทประเภทขอเสียบกอ
วันนี้ก็เลี้ยงเกรงใจจริงๆลูก
ไหน
นะครับ
อะไรเข้าพอดี
อ้าปากกว้างๆเนี่ยเกรงใจจริงๆนะอ้าปากกว้างๆ
เมื่อกี้ลูกอะไรเข้าขอโทษนะหัวเบอร์อะไรเบอร์ 7นะพอดีก็เขาแจกสปอนเซอร์
เนี่ยเห็นไหมห่วงกินเห็นไหม
บังหน้าพอดีเลย
พูดกันหยาบๆห่วงแดก
ห่วงแดก แม่ พอดีเขาแจกเครื่องดื่มนะพี่ปุ๋ยเดี๋ยวก็จะเสียน้ำใจนะ เข้าไปไม่ว่ากันเรากันเอง แม่ ขำๆนี่นะพระราม
วันนี้เล่น2 ขวดแล้วเนี่ย
พระรามครับหมายเลข 4 ของจ่าอ้อ
ไม่อ้อหมายเลข 4โคตรแม่นเลย
นพดลคงแถวทองครับ
15คะแนนพระรามเปล่าเดี๋ยวมีพระรามบ่วงนะพระรามบ่วงนี่โอ้โหโคตรของโคตรแม่นนะอ่ะ พระรามเปล่าว่าแม่นนะใส่บ่วงมันยิ่งแม่นเข้าไปอีก มันกินอะไรเด็กรุ่นใหม่มันเก่งจริงๆครับ หัวหมายเลข1 11คะแนน เฮ้ย10คะแนนขออภัย
โอ้โห อะไรวะนิดเดียว
หัว บวกให้อีก1คะแนนหัว10คะแนนขออภัยหัว 10คะแนน
นิดเดียว นิดเดียว
นิดเดียว
พลาดนิดเดียว
ผัดนิดเดียวโอ้โหหอมเว้ยผัดอะไรวะนี่ หอมจริงๆเลยฮะ โอ้ โอ้ไม่ว่ากับข้าวเย็น เอา59คะแนนครับเวลาผ่านไป2นาทีครึ่งครับ2นาทีครึ่งทำคะแนนได้59เดี๋ยวดูเนี่ยเครื่องยังไม่ร้อนครับเครื่องยังไม่ร้อนเดี๋ยวเครื่องร้อนแล้วเครื่องดีเซลนะ มันต้องให้ร้อนก่อนนะมันถึงจะวิ่งนะ มา6คนสู้6คนเล่นสบายนี่นะ หน่อยหน่อยตีไหลตีไหลตี ไหลตีกลับไปเบอร์7ไหลตีกลับมาเบอร์8 7กับ8นะแต่ก็มี7คนใส่เสื้อเบอร์8เบอร์11เงี้ย นะไหลมาเบอร์ 8ตั้งมาเบอร์4องลา
แดกไป2 ขวดแล้ว กินไป2 ขวดแล้ว
มรอบวงวันนี้
ว่า
เกือบเข้า เชียร์ทุกทีมครับ3นาทีบอกกันตลอดครับแฟนๆอย่าลืมนะช่วยกันซื้อบัตรการกุศลหน่อยนะครับ ช่วยกันซื้อหน่อยปีหน้าก็จะได้มีกำลังใจจัดให้ท่านชมกันอีกนะครับปีหนึ่งวัดท่าพระจัด 2 งานงานตรุษจีนกับงานแห่ผ้าไตรงานประจำปีนะครับ
ขอแก้วใบหนึ่ง
อะไรมันต้องใช้ปัจจัยเยอะนะครับค่าพาหนะนักกีฬาค่าเครื่องดื่มค่าผ้าเย็น ค่ารางวัล ใช้เงินทั้งนั้นไม่ได้กำไรเยอะนะครับเพียงให้สนุกสนาน นะก็แฟนๆช่วยกันครับ หัวหมายเลข 1
โอ้โหเป็นปึกเหมือนกันหลานฉัน
ครั้งที่2 10 คะแนนครับครั้งที่2ทีมนี้ชื่อทีมวราพร
จริงเหรอ
กลับมา สอกกลับไป
ฝากแก้วไว้หน่อยนะ
ไม่เข้าเบอร์7ไม่เข้าเบอร์3ตีไหลตีหัวกลับมาเบอร์ 1มาบ่วงหนีบ่วงหนี
เดี๋ยว อะไรวะ ไอ้ฝนวันนี้ไม่ได้ไง
4 นาที69 คะแนนครับนี่เป็นประเภทกอนะ
ฝากแก้วซื้อ
ประเภทกอขอเสียบกอ กอก็ขอเสียบกอไหลหมายเลข8ครับนี่ สีดานไหลสีดาน
ฝากแก้วไว้ก่อนฝากแก้วไว้ก่อน
12 คะแนนครั้งที่ 2โตกมาแม่หมายเลข
อ้าว แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
ไหลตีนะฮะเกือบเข้าโอ้
ขอโทษไปทำธุระแป๊บเดียว
ไหลหมายเลข8นี่สีดานอินทริสีดานตี
รอบที่ 10หมายเลข 10 หมายเลข 10
เข้าไปแล้ว ไหลเต็มไหม ไหลเต็มไหลสีดานเต็มครับนี่
รอบที่11หมายเลข 10
โตขึ้นมาบ่วงสีดานไหลกลับมา สีดานตีข้างบ่วงมานิดเดียวหัวจุกไป ข้างบ่วงสีดานกลับมาหัวเรียบร้อยหมายเลข70 คะแนน yellow
สีเขียว
ว่าสีเขียว
yellow สีเขียว
สีเขียวไม่มีไม่ใช่
ใช่ป่ะ ไม่ใช่นั่นก็เป็นสีชมพู
โอ้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่อีกนั่นมันพิงค์
ไม่ใช่มีแค่3 สี
สีแดงโอเคถูก
สีแดงเลดภาษาอังกฤษเกียงมาก นี่นะองค์ลามลายตี
พี่เลือกดูมันอยู่ในนี้แหละ
องค์ลามา เอ้ยง
อยู่ในปึก
ง เอาองค์ลายะเอาตีลายหมายเลข 1 คนเดียวคนเดียวคนเดียว
เลือกดู ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรโดดข้ามไปได้ เอาตามหน้าเสือ
103 คะแนนตอนนี้103 5 นาทีเกือบครึ่ง
เอาตามหน้าเสือไปลูกตามหน้าเสือ
อ๋อคะแนนยังดีอยู่ พี่น้องเป็นไงพี่น้องมีอัดฉีดไหม มีอัดฉีดนี่จะก็มันนะมันลุ้นมัน เรายังจับไม่ติดนะพี่ปุ๋ยโอ้ แม่ ไหลหมายเลข 4 12 คะแนน
แล้วมึงฉีกไปเมื่อกี้เนี่ย
ไหลตีตีมาหมายเลข4นี่ ในอ๋อ
รอบนี้ 13 เนี่ยขาย
ตี ไหลกลับมาอีกทีหนึ่ง
12 นี่ขาย12อันนี้
คนเดียวคนเดียว สีดานองลามา
เอา 13มาขายไปยัง
หัวไปปุ๊บมาสีดานลามาไม่ถึงมาโบดีไว้
ขายไปแล้วไม่เป็นไร โอเครู้เรื่อง
โบองลามา
ไม่ยากหรอกไม่ยากไม่เขาไม่สำคัญหรอก
ไหลเบอร์1 กลับมา ประคองมาประคองมาเอาให้เข้านะอย่าดื้อนะอย่าดื้อนะเอา ไอ้สีส้มกั้นอะไรวะเนี่ยนะเบล ไอ้สีส้ม
แดกไป 2 ขวด
เป็นไงเป็นไง
ไอ้สัตว์
หมายอ๋อเตะต่อก่อนนะ
ตอนนี้เวลาการแข่งขันผ่านไปแล้ว7 นาทีนะครับ
ไอ้สีส้มเอาออกได้ไหมเนี่ยเอาออกไปห่าง
ไล่740กว่าแต้มก่อน
อะไรเอ่ย
อะไรวะอะไรลี่ๆนะเขาเรียก
อะไรสีส้ม
ไอ้นี่เนี่ยที่กันรถอ่ะ แท่ง barrier
อ้าวแล้วใครเข้าไปอ่ะ
ไหลครับไหลอีก12 คะแนน
ไล่หมายเลข
รู้แล้วทำไมไม่ไปหยิบเรา
ครับ ของนายโอ๊ต
อ้าว
นายโอ๊ตทับบกนะครับ
อ้าว อ้าว
ไอ้มีเหลืองเนี่ย
นิดเดียวดู
เดียว นั่นเอาออกไปนั่นแม่มันฝังหูฝังตานะ แม่
รู้ว่ามันเกะกะทำไมไม่ไปเอาออกเอง
นั่นน่ะสิทำไมไม่เอาออก
อืม
เดี๋ยวมีเหลืองแน่นะ
อืม
มีเหลืองแน่นะ
อะไรจะทำให้ทุกอย่างเลยอ่ะ
ตีไหลตีไป อ๋อเอาหน่อยอ๋อเอ้ยองค์ราม ดูแล้วลูกนี้มันไม่น่าเข้าก็เข้านะพระรามหมายเลข4ครั้งที่2 15คะแนน องค์รามนี่เป็นไงตรงอย่างกระท่อเลยตีไหลตีมา
ได้
องค์รามมาโอ้โหไม่เข้าก็ชนทุกลูกนะลูกมันเข้าจุดโฟกัสทุกลูกตั้งมาอ๋อตั้งแปรเข้าไป7 นาที เกือบ8 นาทีครับ ลมนิ่งลมนิ่งแดดเริ่มล่มแล้วแดดเริ่มล่มแล้วนะแต่กรรมการยังร้อนอยู่นะนั่งตากแดดเนี้ยนะกว่าจะครบ8 วันแต่ก็มี8 วันนะครับวันสุดท้ายวันที่22เป็นวันแห่ผ้าไตรหลวงพ่อนะครับปีนี้แห่วันสุดท้ายเลย ไล่ไปไล่มาไม่เข้าโอ้แฟนๆมากันเยอะนะแหม่ขอบคุณจอภาพยนตร์นะที่เอาจอลง เนี่ยบังแดดไปในตัวนะแฟนๆได้นั่งชมกันสบายบัตรการกุศลเหมือนเดิมนะช่วยกันซื้อนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันซื้อท่านที่ถูกซื้อแล้วไม่ถูกอย่าทิ้งนะบัตรเอาไป
ไหลไม่เข้า
เขียนวันสุดท้ายไว้ชิงโชคจับหางบัตรเรามีทองคำด้วยนะครับ มีทองคำนะนิดหน่อยครับเขาบอกมีอยู่สองชิ้นทองคำ2 ชิ้นวันนี้ทองขึ้น650ขึ้นทุกวันเลย ซื้อทองรูปพรรณตอนนี้ 43,000 กว่าบาทแล้ว วันนี้ขึ้นอีก650หัวเส้งเฮงบอกหยุดการซื้อขายชั่วคราว
แม่ พระรามลูกนี้
ซื้อขายกูเจ๊งแน่บอก
น้ำหนักขาดไปนิดเดียว
นะ หัวไปมาทองขึ้นมาดู อ้าวมา เอาบอกมา หมายเลข7ครับหัวหน้าทีม ในปุ้มบอกจับ7ได้800 850ยาปุ้มให้300ค่าน้ำลูกข้างบวง
ข้างบ่วงครับข้างบ่วงของ
หมายเลข 8
หลวงพี่หน่อยครับ12 คะแนน
สีดาน 12คะแนนข้างวงสีดานอีกแล้ว85เอาไป300ไล่หมายเลข 6
ไหล ไหลในโอ๊ต12 คะแนนไหลเต็ม
12 คะแนนเต็มค่าน้ำ385นะ จากจ่าปุ้มนะห้อยพระเต็มคอเลยนะ
ทำเยอะๆครับทำเยอะๆหัวหน้าเปียก หมาโบกมือโดดเข้าไป
ให้ 300 ก็ยังดีบอกให้ค่ารถให้ค่ารถ
หน้าเท้างัดตั้งไว้คงเดชตั้งคืนไว้อีก ตีไหล
แหม 500ก็ไม่500วะ
โยกมา โต้ด้วยไหล12คะแนนครับ
ลายหมายเลข1
ไหลหมายเลขหนึ่งของคงเดชดีตามบางครับนักกีฬาสังกัด
เห็นอย่างพี่อุ๊ด ครั้งที่ 1 อ้าวมา
สโมสรราชนาวีนะครับ
ลายตีแม
เอ้ยตีไหลก็หย่อนไปอีก
่ มาองค์เอ้าไม่หาดูเฉยๆยังเพี้ยกระบาลกูอีก
โอ้โหลูกนี้ เวลาผ่านไป10 นาทีครับ เกือบ 10 นาทีนิดๆ
ลายตีไปตีไปเข้าไหม178ครับ10 นาทีเสร็จคะแนนดี โดดขึ้นมาบวกอ๋อ โดดขึ้นมา
178นะครับ
15นี่นะหมายเลข6
178
15คะแนนหมายเลข6ขึ้นมาบวกมือ
183
ปุ่มโดนแน่วะอย่างนี้ปุ่มโดนแน่300 อ้
183แล้วครับ
าวเตะไปสิ
ข้างบวง มาบวงมา
ค่าน้ำ 300 300ยังแบ่งเลยวะ
เอาครับศีรษะคงเดชชนก็ไปอีกยังไม่เข้า
เหรอ โอ้ อัดฉีดยังไม่มามีแค่ลายหมายเลข 4
จ่าอ้อตีไหล 12 คะแนนครับ ไหล 12คะแนน
ครั้งที่ 2 12คะแนนครับ
195คะแนนตอนนี้195
ไหนอ้อน้องอ้อ
ไหลเอ้ยเข้าไปลูกนี้ก็เต็มครับ
เกือบเข้าเกือบเข้า ตั้งมาหัวกลับมานี่ประเภทกรนะครับทีมนี้ชื่อ
ศีรษะคงเดชตีไหล ไหล
วราพร
มาก็ไหลไฟ
เอาแทง
ข้างบวงดันมาพระราม
องค์ลามมา
มาบ่วงมือ
เบอร์ 4กำลังมาแรง
โอ้โห
ลายหมายเลข 4อีก 12 คะแนน
ไหล จ่าอ้อเต็มครับหมายเลข4ไหลเต็ม
ลายเต็มเบอร์4อ้อเต็มลายนี่
200แล้วครับ
บัตรขาว
ตอนนี้ คะแนน 200 แล้ว
เลขที่ออกครับบัตรขาวเลขที่ออก
เวลา12นาทีครับ
14 เบอร์14ครับบัตรสีขาวเบอร์14ครับ
ศีรษะคงเดชดีตามบางอีก10 คะแนน
หัวหมายเลข 1อีก10 คะแนนโอ้โหให้เต็มหัวเต็ม
รัวๆไปรัวๆไป
เข้าดีด้วยอะไรก็เข้าไว้
ไล่ 740กว่าแต้มก่อนครับ
เอาเลยข้างวงสีดานมาหัวเบอร์7เปียกเอาไป ข้างวงสีดานโดนแน่มึงตั้งไม้ทีองค์ลามมาไม่ถึงนี่พระรามลูกข้างบวงมือหมายเลข6โอ้โห
ข้างบ่วงยังไม่เข้า
ฮะ ผมออกเป็นยังเหลืออีกลูกหนึ่งมา แหมมันออกหน้านะแต่กูประกาศให้ก็ได้ไม่ต้องตะโกน ไปลองเลยไม่รู้เลยลูกอะไรเข้าเนี่ย โดนเบอร์6เหรอ เบอร์ 6
หมาบ่วงมือครับตอนนี้โอ๊ต15คะแนน
แหมรักษาผลประโยชน์ชิบหายเลย คนเอ้าตั้งมา อัดฉีด300แหมออกข้างบวงหมายเลข 6 12 คะแนน
ข้างบ่วงมือครับข้างบ่วงมือของนายโอ๊ตอีก 12คะแนน
ครั้งที่2ครับครั้งที่2 <laughs> เสียแบ่งให้กูนะเพื่อนนี่พระรามใส่ปอกแล้วอ้าว เอา ไหลตีหมายเลขหนึ่งมาสนุกครับสนุก บ่วงแค่ขื่อคุยนะองค์ลามอ๋อเอ้ยนี่เดี๋ยวมีพระรามใส่ปอกอีก3ลูกนะมีหลายคนนะเครื่องใช่ไหม หัวเบอร์7ครับหัวหน้าทีมเต็ม10คะแนนนะในเปียก ฟรีดานส่งมาเปียกตีไหลตีมาชนครับผ่านไปนิดเดียวเอา โดดขึ้นมาบวกมา แม่85ไป300กระบอกแรกก่อนกระบอกที่2ยังไม่มี พี่ปุ๋ยมีไหมพี่ปุ๋ยอัดฉีดไหมพี่ปุ๋ย พี่น้องเป็นไง อัดฉีดไหมยังจับไม่ติด ยังจับไม่ติดครับ <laughs> สอกไม่เข้าว่าโถเอ้ยลูกนี้แม่ อ๋อ
บัตรสีขาวรอบ13ครับเปิดการจำหน่ายอยู่ขณะนี้เลือกซื้อเลือกหา
เขาเล่นลงเขาเล่นลงมีเล่นขึ้นอยู่คนเดียวเหรอ
ครับ เดินเนี่ยอย่าเกะ
มา
ลุก
ต่างบวกมาไปไง
ไม่คุยแล้ว
13 นาทีเกือบ14 นาทีแล้วครับ <coughs> ลายตีมา โดดมาสีดานมา14 นาที276คะแนนครับจากทีมที่3ประเภทก นาทีละ2ลูกจากทีมวัดลาพร ตกใจตกใจลูกนี้ตกใจนะ
เวลาขายเวลาด้วย
ต ก อันนี้
ขายเวลาให้หน่อย
มีกึ่น14 นาที
พี่ปุ๋ยเขามาดูเวลาเห็นไหมเล่า เอ้ย
มา
เดี๋ยวนี่แป๊บหนึ่ง นิดเดียว
เอานิดเดียวจัดไป ข้างบวงมา85ตั้งแต้มสูงๆหน่อยนะข้างบวงหมายเลข4 12คะแนนในอ้อ
บัตรสีเหลืองครับเลือกซื้อเลือกหาเลยครับคณะนี้เป็นคณะที่ 3
ข้าง บวงข้างบวงนี่เล่นอีซ้ายนะข้างบวงอีซ้าย
คณะที่3สำหรับวันนี้นะครับเลือกซื้อเลือกหากันเลยครับนะครับ
288แล้วนี่พระรามใส่ปอกแล้วเมืองไม่เข้าก็สวย ไม่เข้าก็สวยทั้งสวยทั้งเสียว ใครเล่นขึ้นก็บอกว่า เสียวใครเล่นลงมันจะเข้าก็บอกเสียว15 นาทีครับท่าน288 28มาบวงหมายเลข4
303
303
อ่ะมาสู้กันแล้ว มา
โดดมาบวก
มันบางแล้วลุย อ่ะบัตรสีเหลืองซื้อแล้วเขียนชื่อเลยครับซื้อแล้วเขียนชื่อเลย ไม่
พระรามหมายเลข8สีดาน ไอ้เฟื่อง ไอ้เฟื่อง ไอ้ปุ้มมาเรียกท่านเจ้าคุณ อยู่วัดไหนวะเนี่ย อ๋อนี่เด็กสงขลาเหรอโอ้ทำไมเตะตะกร้อเก่งวะ สงขลาโอ้ นี่เนี่ยเด็กโอ้ นี่เนี่ยโอ้โห เหลืออะไรวะ 15 คะแนนนะ
3 3 3
นี่ สองเบอร์ 7 ปุ๊บก็
ก็เอาไป รางวัลยังไง
เกือบนะนิดเดียว
เอาไปรางวัลยังไงพอดีอ่ะ
เกือบลงเกือบลง16 นาทีเกือบครึ่งตอง
เดี๋ยวก็เอาไปดี
3คะแนนตอง 3ตอง3ตีไหลไม่เข้าไม่เข้าตั้งมาสีดานรับลูกชง
เอาไปพันหนึ่ง ก็มาถูกคะแนนตรงเนี่ยคะแนนตรงแล้วก็ให้ 100
ยิงลูกโทษ ข้างบวง ตั้งมาตีกับไปที สีดานข้างบวงมาเล่นในทุกท่าทุกเหลี่ยม ดอกขึ้นมาบวง15นี่เข้าไปกวงหมุนแล้วก็เข้ามา15คะแนนเต็มครับ
3 4 8 บัตรสีเหลืองครับเขียนชื่อเลยครับคะแนนขณะนี้ 3 4 8
มาบวงหมายเลข 6 เต็ม ข้างบวงมือ องลามมา ข้างบวงเข้าไหมมาติดหลุดออกมาเอาเบอร์1องลามาอย่าหยุดอย่าหยุดทำเยอะๆองลาไม่ถึงไม่ถึงสีดานสูงหน่อย